สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็มี อะไรดีๆมาแนะนำนะครับพอดีผมเพิ่งซื้อมานะครับ ก็เลยอยากจะมาแนะนำให้ทุกคนดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไงบ้าง ตัวนี้นะครับเป็นหิน ที่เป็นพรมเช็ดเท้านะครับ ก็ ที่แรกไม่ได้ตั้งใจจะซื้อหรอกแต่ไปลองเล่นดูเองที่ร้านแล้วนะครับ ก็แบบเฮ้ยโอเคนะ มันใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ อันนี้เป็นตัวที่เป็นรูปแมวนะครับ ก็ซื้อมาในราคา 490 บาทนะครับ ที่ FN outlet นะครับ ก็ พอดี ลองใช้แล้วก็เห็นว่ามันโอเคมันดีนะครับ ก็เลยอยากจะมาแนะนำให้ทุกคนดูนะครับ ส่วนจะซื้อไม่ซื้อนี่แล้วแต่ แต่ละคนเลยนะครับ เพราะว่าราคาเองเนี่ยถือว่าค่อนข้างจะสูงมากกว่า พรมเช็ดเท้าปกติทั่วๆไปมากมากเลยทีเดียวนะครับ เราอาจจะซื้อไอ้ที่เช็ดเท้าเนี่ย ในราคา 20 บาทนะครับ แต่อันนี้เนี่ย ก็เกือบ 500 เลยทีเดียวนะครับ ซึ่ง ตัวที่ผมซื้อมาเป็นรูปแมวใช่ไหมครับ เขาจะมี อีกแบบหนึ่งที่เป็นสี่เหลี่ยมธรรมดานะครับ ก็จะขนาดใหญ่กว่าเจ้าตัวแมวนี้เยอะทีเดียวนะครับ คือแมวมันตัด นึกถึงว่าขนาดเท่านี้นะครับ แต่ว่าพอเป็นรูปแมวเนี่ยก็จะตัด โค้งออกไปเหลืออยู่แค่ นิดหน่อยนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเราไปดู การใช้งานจริงๆนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใช้ให้ดูว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้ไม่ได้ค่าโฆษณาใดๆนะครับ โอเค ครับ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของเจ้าพรม หินเช็ดเท้านะครับ รูปแมวเหมียวนะครับ ก็ขนาด ขออนุญาตเทียบกับเท้าแล้วกันเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ วางเท้าลงไปสอง ข้างเราก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองเช็ดเท้าให้ดูนะครับ กับ อันนี้ก็จะเป็น พรมเช็ดเท้าปกติของเรานะ ราคา 20 บาทครับที่เราใช้กันทั่วๆไปนะครับ หรือใครอาจจะใช้ดีกว่านี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ ฉีดน้ำลงที่เท้านะครับ ข้างซ้าย ข้างขวานะครับ ก็ พอๆกันเลย แล้วเดี๋ยวเราจุ่มสองข้างลง นี่นะครับ ก็ เดี๋ยวผมไฟให้ดูแล้วกัน นะครับ จะเห็นว่า ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะ คืออันนี้เป็นเท้าข้างซ้ายนะครับ เท้าข้างขวา นะครับ ก็คือ ปริมาณน้ำที่ลงไปอยู่ใน พรม นะครับ ของเจ้าพรมหินเนี่ยมันลงไปก็คือซับน้ำได้ดีกว่านั่นเองนะครับ ดีกว่าผ้าปกติของเรานะครับ แล้วก็ในส่วนของที่เห็นเลยเนี่ยนะครับ คือเวลาเราใช้ไปเนี่ย ผ้าเรามันก็จะดำสกปรกอย่างนี้นะครับ แล้วก็เช็ดออกมาแล้วข้างนอกเนี่ยมันก็จะ ดำๆคล้ำๆไปด้วยนะครับ ในส่วนของเจ้าพรมหินเนี่ยมันก็ จะซับ ในส่วนของไอ สิ่งสกปรกอะไรพวกนี้อยู่ที่นี่ได้ดีกว่านะครับ ซึ่งที่ผมใช้มาเนี่ยประมาณสักเกือบอาทิตย์ละก็ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ ชอบมากกว่าเจ้าตัวผ้าปกติเยอะนะครับ แต่มีสิ่งหนึ่งที่มันจะรู้สึกนะครับ คือ มันจะรู้สึกตอนที่เราย่ำเท้าลงไปอะครับ มันจะรู้สึกเหมือนกับ เรียกว่าอะไรดี หนืดๆนิดนึงนะครับ คือไม่ได้แบบว่า นุ่มละมุนเหมือนผ้านะครับ ก็จะหนืดๆอยู่ เหมือนจะเหนียวๆอารมณ์ประมาณนั้นแต่พอออกมาข้างนอกวางเท้าลงกับพื้นปกติเนี่ยก็ไม่ได้เหนียวอะไรนะครับ แล้วก็มันก็ซับน้ำได้ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมลองเทน้ำให้ดูแล้วกัน นะครับ ก็ นี่นะครับผมเทน้ำไป คือถ้าเทน้ำลงไปแบบนี้มันจะไม่เหมือนกับที่เราไปลองตามห้างทั่วไปสักเท่าไหร่นะครับอันนั้นเขาให้ฉีด อันนี้น้ำมันจะเยอะหน่อย ซึ่ง ตัวน้ำเองเนี่ยผมเอาเท้าย่ำๆให้ดูนะ มันซึมลงไป ใน ไอตัวพรมหินเนี่ย นะครับ พอดีก่อนหน้านี้ผม ย่ำเข้าไปแล้วนะครับ เทน้ำไปรอบหนึ่งแล้วมันก็จะ ซึมลงไปได้ ไม่ เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็ยังมีตกค้างอยู่บ้าง แต่จะเห็นว่าเนี่ย พอเราเหยียบย่ำๆเข้าไปเนี่ย ตัว น้ำเองเนี่ยมันซึมลงไปในหิน นะครับผมย่ำให้ดูเลย เนี่ย นี่คือย่ำสดๆนะครับแล้วลองดูนะ นะครับ แทบจะไม่มีน้ำติดออกมาเลยนะครับ ก็ ถือว่าโอเคคุ้มค่าคุ้มราคาไหม อันนี้ผมคงไม่ตอบนะครับ เราไปตัดสินใจกันเอาเองแล้วกันว่าจะ หามาใช้ไหมนะครับ แต่ถ้าให้แนะนำถ้าใครอยากซื้อเนี่ย ถ้าไม่ได้แบบคิคุน่ารักมากนะครับ ก็ซื้อแบบสี่เหลี่ยมธรรมดานะครับ ปริมาตรและก็ขนาดมันจะใหญ่กว่า รูปที่เป็นน่ารักน่ารักแบบนี้นะครับ ตัวนี้ 490 นะครับ ตัวนี้ 20 บาท ก็ลองไปตัดสินใจเลือกกันดูนะครับ วันนี้ก็ ไม่ได้รีวิวอะไรมากนะครับ แค่อยากจะแนะนำของที่เราใช้อยู่แล้วก็เผื่อบางคนกำลังมองหาอยู่ก็จะได้ ตัดสินใจได้นะครับ FN outlet นะครับ ตัวนี้ 490 บาท อยากจะแนะนำทุกคนอย่างหนึ่งนะ พอดีวันนี้ผมเพิ่งเห็นโฆษณาใน Facebook นะครับ ขายอยู่ที่ 1,000 นะครับ ก็ คือเราเห็นโฆษณาดีๆเนี่ย ลองดูเทียบราคานิดนึงก่อนจะซื้อแล้วกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ ขอบคุณครับ